สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวเตียงคือเก่าเนาะ มื้อนี้สาวเตียงสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งไปชมสาวเตียงสิเฮ็ดข้าวหัวหงอกเนาะพี่น้อง ข้าวหัวหงอกมันเป็นจั่งใดไปติดตามกันเลย
นี่สาวเตียงสิมาแช่ข้าวพี่น้อง แช่เฮ็ดข้าวหัวหงอก สอง แช่ไว้แล้วมันอัน ล้างน้ำก่อนพี่น้อง ล้าง แช่ไว้หนึ่งคืน
สาวเตียงก็สิล้าง สาวเตียงก็สิมานึ่งใส่กระทะเด้อพี่น้องอันนี้ บ่ได้นึ่งใส่เตาถ่าน ใส่กระทะ ใส่หม้อกระทะพี่น้อง เดี๋ยวรอให้มันสุก สาวเตียงสิไปขูดมะพร้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สาวเตียงก็สินึ่งข้าวมาสุกแล้วพี่น้อง สาวเตียงก็สิมาใส่ มาใส่กะละมัง เพื่อสิปรุงอันเฮ็ดหวานเนาะพี่น้อง คล้ายๆหวานข้าวนะพี่น้อง สาวเตียงนึ่งสุก ก็สิมีที่ใส่มีน้ำตาลแดง แล้วก็เกลือพี่น้อง แล้วก็มะพร้าว มะพร้าวที่สาวเตียงขูดไปนะ สาวเตียงก็สิมาปรุงเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาปรุง ปรุงพวมกำลังร้อนร้อน ถ้าข้าวบ่ร้อนมันสิเฮ็ดให้น้ำตาลบ่ละลายพี่น้อง อืม เราก็สิมาคน คนให้มันเข้ากันเด้อพี่น้อง คลุกคลุกหั้นนะ คลุกน้ำตาลให้มันเข้ากับข้าว สาวเตียงอัน เอาข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวดำปนกัน ก็สิเอาเกลือใส่ เพื่อความเข้มข้นเนาะ เฮ็ดให้อัน เวลาเรากินแล้วมันเข้มข้น หวานเข้มข้นพี่น้อง ใส่จักหน่อย บ่ใส่หลาย แล้วก็คลุกให้มันเข้ากัน อืม สาวเตียงก็สิเอามะพร้าวลงแล้วเด้อพี่น้อง อืม มะพร้าวลง อันนี้เขาเอิ้นข้าวหัวหงอกพี่น้อง มักบักพร้าวหลายก็ใส่หลายๆโลดเด้อพี่น้อง สาวเตียงใส่มะพร้าวสองลูก อืม แล้วก็คลุกให้มันเข้ากันพี่น้อง เขาเอิ้นข้าวหัวหงอกแล้วบัดนี้ พี่น้องคันสิเฮ็ดกินก็เฮ็ดแบบสาวเตียงก็ได้เด้อเฮ็ดกิน เฮ็ดกินเองได้นี่พี่น้อง เฮ็ดขายก็ได้เฮ็ดกินก็ได้นี่ สปป.ลาวเขามักเฮ็ดขายดอกบ้านสาวเตียงน่ะ สาวเตียงสิไปซื้อกินประจำ นี่สาวเตียงเฮ็ดกินเองเลยมื้อนี้ ใส่มะพร้าวหลายๆแซ่บพี่น้องหวานมัน อืม มันเข้ากันแล้วก็เป็นอันว่าเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เรียบร้อย สาวเตียงก็สิตักให้พี่น้องเบิ่งว่ากินแบบใด นี่พี่น้องเราใส่นี่กินนี่ นี่ ใส่แบบนี้กินเลยนี่ ข้าวหัวหงอกข้าวเหนียวดำพี่น้อง ฝากคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามสาวเตียงเด้อ ช่วยเป็นกำลังใจสิได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง ขอขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปสาวเตียงเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีสวัสดีจ้า